คือมาถึงที่ไรเขาก็ต้องสั่งใส่ห่อเข้าเวรอเลิร์นะสั่งใส่ห่อไป แล้วก็ไปนั่งกินกันโอ้อร่อยจริงครับตอนนั้นนี่ชอบมากร้านก็ประมาณลักษณะนี้ครับทำแล้วก็ เน้นคนใส่ห่อไปกินฮะ นี่น่ากินนะ ชมมือครับช่วงรอฮะ มีคิวก็ต้องรอตามคิวครับ ขับรถวนหานะครับ ว่าร้านไหนที่แบบน่านั่ง แล้วก็ดูแล้วคนต่อคิวซื้อร้านเล็กๆผมไม่ชอบร้านใหญ่ๆนะชอบร้านเล็กๆมัน มันโอเคแล้วนั่งริมถนนเนี่ยชอบมากเลย มันได้ อรรถรสดี เห็นวิถีชีวิตของชาวเมืองนั้นๆนะฮะ เนี่ยชุมพรเนี่ยผมก็ถ่ายเห็นรถขับไปขับมาเห็นคนเข้ามากิน ถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปเนี่ยเนี่ย ถือว่าคุยกันไปด้วยนะครับ